สวัสดีครับ พวกเรา WRONGLIFE TV
สวัสดีครับท่านผู้ชม พวกเรา WRONGLIFE TV พากันบุกผงาดมาที่สโมสรร้าง ย่านหนองจอก การมาของพวกเราอาจจะได้สัมผัสกับ อดีตคนก็ได้นะเฮ้อ
มีโซฟาด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3ใช่ไหม
ใช่ชั้นสามครับ
มีโซฟาด้วย
ไม่ต้องถ่ายกูแล้ว
แสดงว่า
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำอีกแล้ว
และในบริเวณชั้น3นี่เอง ที่ซึ่งหนึ่งในทีมงานของพวกเรา ได้สัมผัสถึง กลิ่นเน่าเหม็น หรือว่า ต้นตอของกลิ่นนั้นจะมาจากเขาคนนี้ ก็ได้นะเฮ้อ
เพื่อ ไปครับ นึกว่าจานทูบนี่คือจานทูบใช่ปะ
เฮ้ยฝั่งนู้นเป็นบ้านคนนี่
ใช่ใช่ตรงนู้นบ้านของค่อยๆเลี้ยวขวาไปได้นะให้คนได้
ไม่เอาอยู่ไม่ชอบ มันวงเหวงวงเหวง
เริ่มตื่นเต้นเข้าทุกทีแล้ว
พี่เป้ รู้สึกไงครับ
ใจไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ
นี่ชั้นสุดท้าย ชั้นสี่ชั้นสุดท้ายแล้ว มันมีอีกชั้นหนึ่งเป็นดาดฟ้าชั้นห้า
อ๋อต้องทดสอบไปดาดฟ้าด้วยนะครับผมว่า
กระจกบานใหญ่ ใช่ครับ นี่ข้างข้างๆนี่เป็นหมู่บ้านคนนะเนี่ย
จริงนะจริงนะ
แต่ว่าฝั่งซอยนี้แบบ แม่งหลอนมาก อยากจะถ่ายทางเข้าให้ดูมากเลย ทางเข้าโคตรหลอนนะพี่นะ
มึงไม่ต้องทำกู
ถ่ายนี่
ไปรถยังอยู่
เดินแซไปเลย
เอาไปนะฮะ
ทางเข้าน่ากลัวกว่านะ
ใช่
ตกเต็มเลยนะเนี่ย ไม่รู้สึกเจ็บๆนะ
นี่คือ
ไม่น่าเชื่อว่า ในบริเวณชั้นสี่นี้ จะมีการขึ้นที่ผิดปกติ ของต้นไม้ หรือว่า อาจจะมีพลังสารมวลงาน ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้ต้นนี้ ก็ได้นะเฮ้อ
กลับมาดาดฟ้าแล้ว
รู้สึกทางจะ
โอ้โหขี้นกเพียบครับ นี่คือ
โอ
แหล่งอารย้ธรรมครับ
เราจะหยุดไปแค่นี้ดีกว่านี่ไงมีนกพิราบ
โอ้โห นกพิราบเต็มเลย ขึ้นไหม
นั่นไง
กูว่ากูกลัวเสียงมัน
เราก็ชมขี้มันอยู่บนหัวเราก่อนแล้วก็
และใน บริเวณชั้นสุดท้ายนี้ มีคนเคยพบเจอ กับอดีตคนลักษณะเป็นหญิงสาวผมยาววนเวียนอยู่ณ บริเวณชั้นสุดท้ายนี้
เฮ้ย ผมไม่ชอบเสียงแบบนี้ ลงแล้วครับลงแล้วครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว ลงกันดีๆนะ
อ๋อ ชิบหายแล้ว ไม่รู้แม่งเจอเหี้ยอะไรกัน แม่งลงเร็วสัตว์ เอาเป็นว่า โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง นะจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าตึกครับ ยอดมากวันนี้ เมื่อกี้นกกระพือปีกเล่นกูหลอนเลยนะ จบการแสดงเพียงเท่านี้ครับวันนี้
ครับผมระวังบันไดแล้วครับ
ในครั้งหน้า พวกเราจะบุกไปผงาดกันที่ไหนอีกนั้น ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ โดนผีกัด
ลบในท้ายชั่วโมงแล้วนะครับ